วันนี้เรามี ห้า รถ ห้า รุ่นนะครับ ยอดฮิตยอดนิยมนะครับที่ประหยัดพลังงานนะครับ เริ่มที่ตัวนี้เลยอันดับที่ ห้า ของเรานะครับ Honda Civic ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นตัว Hybrid เป็นรถโฉมปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวเราไปดูอันดับ สี่ ว่าจะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ ถัดมาคือเจ้านี่เลย Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ คันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนกันครับผม มาต่อกันลำดับที่ สาม นะครับ รถประหยัดน้ำมันนะครับ เจ้านี่เลย Toyota นะครับ Altis Hybrid นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบจุดสามเก้า กิโลเมตรต่อลิตรครับผม ต่อกันลำดับที่ สอง นะครับ กับเจ้า Toyota Cross นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว Premium Safety นะฮะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถทักมาได้เลยครับ นี่เลยนะครับ ลำดับที่ หนึ่ง กับเจ้า Toyota นะครับ Camry Hybrid สองจุดห้า คันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใครที่ชอบรุ่นไหนนะครับ ชอบเป็นตัวไหนนะครับ สามารถตัดสินใจเลือกชมได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ของเรานะครับ มีสต็อกให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับ ใครที่สนใจสามารถฝากชื่อฝากเบอร์โทรใต้คลิปนี้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย